จีน เปิดประเทศแล้วจริงหรือไม่ คนจีนมาไทยหรือคนไทยไปจีนได้แล้วหรือยัง ก็ตอบไม่ได้ว่าเปิดประเทศจริงหรือเปิดไม่จริง เพราะว่าความชัดเจนยังไม่ค่อยมี เหมือนกับว่าเป็นการพูดเปรยๆออกมาเท่านั้น แต่ว่าในส่วนของทางการยังไม่มีความชัดเจน อย่างเช่นหน้าเว็บนี้เดี๋ยวทุกลิงก์จะลงไว้ใต้วิดีโอสถานทูตจีนประจำประเทศไทย อย่างอันนี้หน้าแรกนะ ก็ไม่ได้มีข่าวว่ายกเลิกมาตรการโควิดให้มาขอวีซ่าได้บลาบลาไม่ได้พูด เท่าที่เลื่อนดูไม่มี แล้วก็มีส่วนของการขอวีซ่าประเทศจีน เพราะว่าคนไทยจะไปจีนก็ต้องขอวีซ่า อย่าง2หมวดแรกนี้ที่คำว่าวีซ่าประเทศจีนแล้วก็แนะนำเกี่ยวกับวีซ่าคู่มือการยื่นขออะไรเนี่ย พอเรากดดูแล้วปุ๊บกลายเป็นหน้าว่าง คือเหมือนเขาลบทิ้งไปแล้วตั้งนานแล้วใช่ไหมก็คือเขายังไม่เอาข้อมูลกลับมาเลย แสดงว่าการขอวีซ่าไปจีนเนี่ย คนไทยจะไปจีนเนี่ยยังทำไม่ได้แน่ๆ ไม่ได้บอกว่าเขาจะไม่เปิดหรืออะไรนี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ชัดเจนยังไม่ได้ประกาศ ไม่ชัดเจนว่าจะให้แค่ข้างเดียว ให้คนของตัวเองออกนอกประเทศได้ วงเล็บเงื่อนไขยุบยับหรือเปล่าอันนี้ยังไม่รู้ แต่ส่วนของคนจากประเทศอื่นที่ต้องขอวีซ่านะ ก็จะเข้าก็ตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลเลยอย่างที่เห็น อันนี้หมวดแนะนำเกี่ยวกับวีซ่าก็เป็นหน้าว่าง หมวดคู่มือการยื่นขอก็เป็นหน้าว่าง จริงๆแล้วถ้าจะให้ดีนะ ก็ควรจะแทนที่จะเป็นหน้าว่างเราก็น่าจะบอกว่าตอนนี้ยังไม่เปิดให้ขอวีซ่าจนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงอะไรก็ว่ากันไป ก็ความเคลื่อนไหวเนี่ยคือเขาแค่เหมือนประกาศว่าจะลดระดับความอันตรายหรือความสำคัญของโควิดลงเป็นเกรด B ก็คิดว่ายังไงเขาก็ต้องเปิดแน่ๆแหละ จะปีนี้ปีหน้าอีก10ปียังไงก็ต้องเปิดไม่มีทางจะปิดชั่วชีวิตได้ แต่แค่ว่ากระแสข่าวเยอะจริงตอนนี้ว่าเปิดแล้วเปิดแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยมาดูว่าเปิดจริงไหม ปรากฏว่าเป็นการลดระดับมาตรการก่อน แล้วก็เชื่อว่าคำสั่งต่างๆ ว่าให้ทำอะไรต่อก็คงจะตามมา อย่างเช่นว่าให้คนจีนคนที่อยู่ในจีนนะชาวจีนเริ่มทำพาสปอร์ตเพื่อที่จะออกนอกประเทศได้ เพราะว่าปิดมา3ปีเนี่ยพาสปอร์ตบางคนอาจจะหมดอายุแล้วก็ได้ เราก็ไม่รู้ว่าพาสปอร์ตของชาวจีนนี่มีอายุได้สักกี่ปีนะถ้าแค่5ปีเหมือนพาสปอร์ตไทยรุ่นก่อนหน้านี้ก็รับรองหมดไปแล้วแน่ๆแต่ปัจจุบันพาสปอร์ตของไทยก็สามารถเลือกได้แล้วว่าจะเอา5ปีหรือ10ปีนะ ก็มาดูรายละเอียดในคำประกาศนะครับ ก็เป็นการประกาศไงจากโฆษกไงว่าจะ downgrade การจัดการโควิด -19 ลง ในนี้ก็บอกว่าทันทีที่ประกาศว่าจะแค่ downgrade นะ ไม่ใช่ยกเลิกนะ ต้องแยก เพราะว่าถ้ายกเลิกเนี่ยก็คือเลิกไง ก็คือไม่มีใช่ไหม downgrade ก็คือยังมีมาตรการแต่ว่ามันเข้มข้นน้อยลง ซึ่งอันนี้ไม่ได้บอกว่า downgrade แล้วจะยังไง แต่ทันทีที่ประกาศปุ๊บว่าจะ downgrade เรื่องของโควิด -19 ก็ภาคเอกชนของอเมริกาอังกฤษเยอรมัน แล้วก็อื่นๆ ก็ยินดีนะว่าจะช่วยเปิดทางให้มีการติดต่อของผู้คนมากขึ้น เพราะว่านี้คงเป็นการค่อยๆหาทางลงของเขา เพราะว่าคนประเทศอื่นเขาเปิดกันไปตั้งนานละครึ่งปีแล้วเป็นอย่างน้อย แต่ว่าอันนี้เพิ่งจะเริ่ม ก็เหมือนกับว่าอยู่ดีๆจะเปิดหมดเลย ตั้งแต่แรกมันน่าจะยังไม่ได้ ฉะนั้นก็มีการเปลี่ยนแปลงแน่ๆ แต่ว่าน่าจะเป็นทีละ step มากกว่า เพราะว่าอย่างของไทยเองตอนที่เปิดหลังจากที่ปิดเรื่องโควิด -19 มาประมาณ 2 ปีเนี่ย ก็เริ่มต้นค่อยๆทยอยเลิกเหมือนกัน เลิกกักตัว แต่ยังต้องลงทะเบียน Thailand Pass แล้วก็อีกหลายเดือนถัดมาก็เลิก Thailand Pass อะไรอย่างนี้ อันนี้อยู่ดีจะเลิกหมดเลย ตั้งแต่ต้นเลยมันน่าจะยาก ก็คือจีนเนี่ยก็ตัดสินใจจะจัดการกับโควิด -19 เป็นโรคติดต่อแบบคลาส B ซึ่งก่อนหน้านี้ก็เป็นคลาส A A ไป B ก็ลดลงไป 1 ระดับเท่านั้นเอง แล้วก็นโยบายที่เขาบอกว่าทำไมถึงเปลี่ยนเนี่ยก็จะคล้ายๆประเทศอื่นอีกเหมือนกัน เพราะว่าหลักฐานทางวิทยาศาสตร์เนี่ยบ่งบอกว่าสามารถเปลี่ยนแปลงได้ เพื่อให้ชีวิตของผู้คนสามารถกลับไปทำงานและใช้ชีวิตได้ตามปกติ โอ้คุ้นๆมาก สามารถไปพบหมอหรือรักษาเกี่ยวกับโรคอื่นๆได้ ก็ที่ผ่านมาก็อะไรก็โควิดโควิดใช่ไหมฉะนั้นคนเป็นโรคอื่นก็รอกันไป เดี๋ยวออกไปแล้วติดโควิดขึ้นมาก็ซวยอีก แล้วก็เขาสัญญาว่าจะพยายามให้กิจกรรมต่างๆ กลับคืนมาเป็นปกติให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วก็ยังประกาศชัยชนะกับโควิดอีกด้วย <laughs> ก็นะ คือมันต้องมีทางลงนะ เพราะว่าได้ยินว่าจีนตอนนี้กำลังติดเชื้อพุ่งมาก ทุกประเทศที่เปิดเนี่ย เท่าที่ออฟตามมาก็อย่างนี้ตลอดแหละ ก็คือพอคุมไม่ไหวแล้ว ก็เปิดแล้วก็บอกว่ามันก็ไม่ได้ร้ายแรงอะไรอย่างนี้ แล้วก็ให้คนได้ใช้ชีวิตปกติบลาบลา ก็เหมือนกัน ฉะนั้นยังไงก็ต้องเลิก แต่ว่ามันจะลีลาขนาดไหนเท่านั้นเอง อาจจะเป็นเพราะว่าประชาชนก็มีการประท้วง แล้วก็มีการจลาจลไม่ยอมรับนโยบายโควิดนี้แล้วก็เป็นไปได้ ฉะนั้นถ้ายังดึงดันต่อไปก็มีแต่จะเสียหาย จริงๆแล้วสิ่งที่จุดประกายมากที่สุดให้ชาวจีนเนี่ยจากเดิมก็นะยอมอยู่กับมาตรการโควิดกันมานานแสนนานเนี่ยนะ แล้วก็เคยเห็นภาพนะ ถ้าใครยังได้ออกไปอยู่เนี่ยก็เมื่อก่อนก็จะใส่ชุดเหมือนชุดอวกาศเลยอย่างเงี้ย แต่ว่าที่เขาตื่นกันว่าชาวโลกเขาเลิกกังวลโควิดกันไปตั้งนานแล้วเนี่ย ก็น่าจะเป็นเพราะว่าฟุตบอลโลก ก็ยังงงอยู่เหมือนกันว่าอ้าวเขาไม่ได้ดูเรื่องอื่นๆหรือ แต่กลายเป็นว่าฟุตบอลโลกเนี่ยคนก็ดูเท่าเทียมกันทั้งโลกใช่ไหมคนจีนก็ได้ดูบังเอิญรัฐบาลลืมหรือยังไงก็ไม่รู้ คนที่ดูก็เห็นว่าคนที่ไปนั่งเชียร์ในสนามเนี่ยเขาก็ไม่ใส่หน้ากาก ไม่มีใครใส่หน้ากากที่ไปนั่งเชียร์ในสนามเขาก็แปลกใจ คนไปตั้งเยอะตั้งแยะ แต่ไม่มีใครใส่ ก็เลยเพิ่งจะเหมือนตื่นหรือยังไงหรือว่าเป็นตัวจุดประกายโอเคฉันรู้แล้วอะไรอย่างเงี้ยก่อนหน้านี้ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาโดนปิดกั้นทางไหนทำไมเขาจึงไม่รู้ว่าคนจากโลกภายนอกเขาเลิกกันไป เอาคิดว่าจากเรื่องของโควิดเนี่ยมันน่าจะเป็นตัวจุดประกายให้จีนเนี่ยเริ่มมีปัญหาในการปกครองมากขึ้นเรื่อยๆในอนาคตแน่นอน ก็มาดูอีกอันนึงครับเพราะว่าทางการเนี่ยเขาก็บอกมาอยู่แค่นี้ว่าลดระดับความสำคัญอะไรพวกนี้ แต่ว่าไม่ได้บอกว่าลดยังไงทำอะไรก็ในข่าวนี้น่าจะเป็นสื่อที่น่าเชื่อถือก็บอกว่าจีนจะเลิกกักตัวสำหรับนักเดินทางในเดือนมกราคม เขาก็บอกว่าจีนจะเลิกกักตัวนักเดินทางไม่รู้หมายถึงประเทศตัวเองที่จะออกไปหรือหมายถึงทุกคนเลยก็คือตั้งแต่8มกราคมฉะนั้นต้องติดตามกันดูว่าเลิกจริงหรือเปล่าหรือยังมีอะไรเหลือซ่อนอยู่แล้วก็เป็นการเปลี่ยนจากนโยบาย zero COVID มาเป็นลดระดับความสำคัญลงก็คือยังไม่ได้เลิกถาวรนะเอาว่า ทั้งที่คนก็สงสัยอยู่ว่าตอนนี้ติดเชื้อพุ่งโอ้โรงพยาบาลเต็มอย่างงู้นอย่างนี้ผู้คนเสียชีวิตมากขึ้นแต่ว่าเปิดประเทศก็แสดงว่าไม่เป็นไรแล้วสินะ อันนี้คือสิ่งที่เขาทำภายในประเทศก่อนนะ เพราะว่าการติดเชื้อเนี่ยมีรายงานว่าที่ปักกิ่งนี่ติดรายใหม่ต่อวันมากกว่า 4,000 คนต่อวันเลยในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่ว่ามีคนเสียชีวิตไม่เยอะ แต่ว่าทางข้อมูลจากอังกฤษเนี่ยก็บอกว่าจริงๆแล้วจีนเนี่ยเคยติดเชื้อเป็นล้านอ่ะเคยเสียชีวิตถึง 5,000 ต่อวันเลยนะคือเคยร้ายแรงมาก่อนนะ ก็คือการที่จะบอกว่าปรับโควิดกลายเป็นคลาส B อะไรเนี่ยตอนนี้ยังไม่ได้เริ่มแต่ว่าจะไปเริ่มในวันที่8มกราคม โอ้ในนี้ก็บอกนะพอเป็นคลาส B ปุ๊บเนี่ยสิ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงก็คือไม่มีการกักตัว แต่ว่าคนที่กลับเข้ามาก็คงทั้งหมดนั่นแหละทั้งคนจีนแล้วก็ทั้งประเทศอื่นที่จะเข้ามาเนี่ยก็จะต้องตรวจ PCR แล้วก็จะเลิกการจำกัดจำนวนเที่ยวบินต่อวันคือไทยก็เคยเป็นจำกัดจำนวนเที่ยวบินก็หมายความว่าตั๋วเที่ยวบินมีน้อย มีแค่ให้จำเป็นเท่านั้นเองแต่เลิกจำกัดจำนวนก็คือสายการบินก็เปิดเที่ยวบินมากขึ้นตั๋วก็น่าจะหาง่ายขึ้นราคาก็จะถูกลง อ้าวแต่เรื่องของการขอวีซ่าเนี่ยก็จะเริ่มให้ขอแต่เฉพาะเคสทำงานเรียน แล้วก็ Family Visit เยี่ยมครอบครัวแล้ว Reunion นี่คืออะไร ก็คือเยี่ยมเยียนกับเยี่ยมครอบครัวอย่างนี้เหรอ ฉะนั้น ท่องเที่ยวอะ tourism ไม่เห็นมีเลยก็คือคงจะเริ่มต้นจากการให้คนจำเป็นเข้าก่อนนั่นแหละ ในนี้บอกว่ามันไม่เคลียร์ว่า tourist visa วีซ่าท่องเที่ยวเนี่ยจะเริ่มด้วยหรือไม่แต่ว่าทางการบอกว่านี่คือเป็น pilot program ก็คือเป็นแบบนำร่องคือทุกประเทศอ่ะพอคิดจะเปิดปุ๊บเนี่ยก็จะอ้างตอนนี้ดีขึ้นนู่นนั่นนี่ที่บอกเสร็จแล้วก็จะเริ่มจากให้คนจำเป็นเข้าก่อน เริ่มลดการกักตัวหรือลดความโหดในการตรวจลงนี่น่าจะขายๆก็คือมกราอาจจะให้เฉพาะคนจำเป็นทำงานเรียนเยี่ยมเยียนเยี่ยมครอบครัวเข้าก่อนแล้วก็เดี๋ยวเดือนถัดไปถึงจะเป็นท่องเที่ยว อันนี้คือคนจะเข้านะแต่ส่วนคนจีนที่จะออกก็สามารถออกก่อนได้ก็คือให้เริ่มกลับมาทำพาสปอร์ตตั้งแต่8มกรา ก็ถ้าทำพาสปอร์ตได้ก็ต้องออกได้นะถ้าไม่ได้เกี่ยวกับว่าเขาต้องขอวีซ่าไปไหนหรือเปล่าอย่างมาไทยเนี่ยคนจีนก็สามารถทำเป็นวีซ่า on arrival ก็จะมาจ่ายเงินที่สนามบินแล้วก็จะอยู่ได้15วันฉะนั้นคนจีนก็สามารถมาไทยได้ทันทีแต่อย่าลืมนะครับถ้าเกิดว่าคิดว่าเปิดปุ๊บหมายถึงว่าคนจีนนะที่จะออกนะคือคนจะเข้าเนี่ยก็อย่างที่บอกนักท่องเที่ยวน่าจะยังไม่ได้ต้องรอดูมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมแต่คนจีนที่จะออกเนี่ยถึงจะออกได้ทันทีก็ตามแต่ขากลับเข้ามายังมีการตรวจโควิดอยู่ซึ่งไม่รู้ว่าตรวจเยอะขนาดไหนฉะนั้นก็จำนวนก็อาจจะยังไม่เต็มที่ แต่ดูอารมณ์ของคนจีนจากข่าวเนี่ยทำไมเขายังมีคิดน่ะ ทางการเนี่ยนะบังคับกันมาเป็นปีใช่ไหมติดคนเดียวก็ต้องกักทั้งเมืองอะไรพวกเนี้ยแต่บทจะเลิกเนี่ยนะพูดนิดเดียว คล้ายๆกับของเรานะตอนนั้นเราจะเลิกเราก็พูดนิดเดียวว่าจะเปิดก็คือมีข่าวจะเปิดเสร็จแล้วก็จบกันแค่นั้นคนในประเทศยังไม่รู้เรื่องเลยว่าอะไรยังไงคนเข้ามาเขาเข้ามาได้ยังไงรู้แต่ว่าจะเข้ามาอันนี้ก็พอทางการจีนจะเลิกก็เนี่ยพูดน้อยมาก คนก็แบบว่าบทจะเลิกก็เลิกซึ่งก็ดีอยู่แล้วแต่ว่าเหมือนแบบจริงๆควรจะพูดอะไรมากกว่านี้ไหมว่าที่ผ่านมาคือยังไงคือคนเราเนี่ยผู้ปกครองมาพูดขอโทษคงจะเสียหน้าละมั้งก็บทจะเลิกก็ทำเป็นยิ้มๆประกาศนิดนึงเสร็จแล้วก็เงียบๆไปให้มันเป็นข่าวเล็กๆมีแต่ทางสื่อเนี่ยที่พูดมากแต่ว่าทางการนี่ก็เอากฎให้ดูไปแล้วขนาดกระทรวงต่างประเทศก็ยังมีประกาศแค่ตรงนี้ คือเหมือนกับว่าทำคนเขาสูญเสียไปเยอะติดคนนึงก็กักทั้งเมืองเสียรายได้หรือบางคนอาจจะตกงานธุรกิจอาจจะปิดกิจการอะไรพวกนี้คือทำเจ๊งไปเยอะแต่ว่าสุดท้ายบทจะเลิกก็คือแค่พูดนิดเดียวคือข่าวมันดังอะแต่ว่าทางการนี่คือประกาศแบบเงียบๆมาก อันนั้นคือคนทั่วไปนะครับที่แบบว่าเลิกก็ดีแหละแต่ว่าทำไมอย่างที่บอกอะทำไมเลิกงิมๆเหลือเกินอะไรที่เสียโอกาสไปจะว่าไงแต่ว่าทางของคนทำงานการแพทย์เนี่ยก็ <laughs> ไม่ยินดีเขาบอกว่าทำไมไม่รอให้โควิด wave เนี่ยผ่านไปก่อนไม่รู้ wave เท่าไหร่แล้วฉันยังทำงานหนักอยู่เลยนี่เหมือนกันตอนไทยเปิดก็อย่างนี้แหละ แล้วไทยเปิดแล้วยังไงมันพุ่งเสียหายอะไรมากไหมก็ไม่ แสดงว่าเหล่าคนทำงานการแพทย์ต่างๆเนี่ยซึ่งก็ไม่ได้บอกว่าเป็นหมออย่างเดียวนะก็คนทำงานการแพทย์ทั้งหมดเนี่ยเขาไม่ได้อัปเดตเรื่องของสถานการณ์ประเทศอื่นเลยจีนนี่คือเป็นประเทศท้ายๆในโลกที่เปิดด้วยซ้ำแต่บทจะเลิกปุ๊บเนี่ยกลับบ่นเหมือนกันหมดเลย <laughs> บ่นเหมือนประเทศอื่นเลยทั้งที่น่าจะมีตัวอย่างประเทศอื่นมาแล้ว โดยรวมแล้วคือเขาน่าจะเลิกแน่แต่จะลีลาขนาดไหนแล้วก็เป็นการเลิกแบบไม่สง่างาม ก็เราก็ต้องมารอดูกันต่อไปว่ามาตรการของเขาจะออกมาในรูปแบบไหนถ้าเกิดว่าเหมือนกับฮ่องกงเราก็เคยพูดข่าวฮ่องกงตอนจะเปิดให้เข้าได้เหมือนว่าไปตรวจ PCR เกือบทุกวันในช่วงวันแรกๆแต่ให้ปล่อยฟรีเดินออกข้างนอกได้หมายถึงคนที่เข้ามาเนี่ยแต่ว่าต้องไปตรวจทุกวันแล้วทำอย่างนี้มาสัก2เดือนมั้งแล้วก็หลังจากนั้นก็เลิกไป ครับก็มารอดูกันว่ามาตรการเขาจะเป็นยังไงนะครับครับแล้วเพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ